อันนี้คือ Fortuner Step ในฝันของเบนครับ Fortuner แนวแคมปิ้งแนวเที่ยวอุทยาน และก็สามารถลุยได้ครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งคันครับ และมีพี่ถามกันเข้ามาประจำว่า Fortuner Step ยก 2 นิ้ว 2 นิ้วครึ่งเนี่ยครับ ทำอะไรบ้างมีอะไรบ้างแล้วรถจะออกมาประมาณไหน จริงๆพี่ๆเห็นรถงานหน้าเพจเราประจำอยู่แล้วสำหรับ Fortuner Step ยก 2 นิ้วครึ่งอะไรเงี้ยโดยส่วนตัวเป็นสเต็ปที่ชอบเป็นการส่วนตัวแบบเบนก็เคยมีรถแบบนี้คันหนึ่งเนาะแต่ด้วยความที่เรามีรถเยอะเราเลยต้องขายออกไปครับแบบเป็นสเต็ปที่แบบชอบมากชอบการส่วนตัวเลยเพราะว่าเกิดจากเห็นรถพี่ๆที่ร้านนะครับลุยที่เป็น Fortuner แต่งแบบเนี้ยผมบอกเลยว่าลุยได้โคตรโหดและที่สำคัญคือมันสามารถไปได้ทั้งครอบครัวขนของได้และที่สำคัญสุดคือนั่งสบาย คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันคันนี้มาจากอยุธยาครับ คือพี่เขาอะเคยเอารถมาทำที่เรา คันนี้คันที่3นะที่เป็นสเต็ปแต่งแนวลุยๆคันแรกเป็น D-Max ตัวเตี้ยยกคันที่2เป็น V-Cross สายยาง285คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันครับโดยโจทย์ที่พี่เขาให้เรามาคืออยากได้ Fortuner สเต็ปลุยได้แต่ใช้เดินทางไกลเป็นหลักเป็นแนวแคมปิ้ง เราก็เลยเริ่มต้นจากล้อยางก่อนเนาะเดี๋ยวนี้เรายัดเข้าไปถึงประมาณ 285 แต่คันนี้เรายัดแค่ 265 เหตุผลเพราะว่า คือใช้ขับทางไกลเป็นหลักพอเป็นยางใหญ่ข้อเสียคืออัตราเร่งมันก็จะ drop ลงไปก็จะกินน้ำมันมากขึ้นคันนี้พี่เขาเลือกเป็น ยางตัวสุดตารางคิดตั้งแต่รุ่นพ่อยางวัยรุ่นเมกาก็คือ BFKO2 ไซส์265 756 ครับใช้กับล้อ Evo Cross เขาเรียกว่าแนว cross country แล้วกันล้อ Evo ยาง BF โคตรหล่อเฟี้ยวเลยครับคันนี้พี่ก็บอกเอาตัวหนังสือดำไว้นอกขาวไว้ในแล้วก็มาเจาะกันในส่วนของช่วงล่างนะครับคันนี้ก็ใช้เป็นโช้ค sub tank หน้าหลังคือตัว sub tank แยกอ่ะมันช่วยปรับค่า bump ได้8ระดับช่วยระบายความร้อนระบบโช้คเวลาวิ่งไกลๆยาวๆระบบน้ำมันนิ่งกว่าเสถียรกว่าส่วนสปริงหน้าคันนี้ด้านหน้าก็ยังคงใช้เป็นสปริงเดิมเนาะสปริงเดิมเอาตรงๆแล้วว่ามันก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับชุดยก เต็มระบบข้างหน้ามีปีกนก drop เพลาขับหน้าปีกนกก็ช่วยให้เรื่องการตั้งศูนย์ลงศูนย์เพราะอย่างคันนี้มันยกไปประมาณ2นิ้วครึ่งแล้ว มุม camber กับ caster มันก็จะเพี้ยนก็เลยต้องมีการเปลี่ยนปีกนกบนเพื่อให้การตั้งศูนย์ลงศูนย์ในสูตรของ shock point ตอนหลังเราก็ได้เรียนรู้เรื่องการตั้งศูนย์เพื่อให้รถมีความนิ่งนิ่งขึ้นกว่าปกติเซ็ตโช้คสำหรับคันนี้ตามสูตรของลุงโตเหมือนเดิมครับด้านหลังก็คือมีสปริงคันนี้ เวลาเรายกฟอร์จูนมันจะมี2 choice ให้เลือกด้านหลังอะไม่ใส่ก้อนหนุนสปริงเดิมก็เปลี่ยนสปริงที่มันสามารถดันรถได้สูงขึ้นอันนี้ด้านหลังพี่เขาใช้เลือกเป็นวิธีการเปลี่ยนสปริงเมื่อไหร่ทำแล้วก้าวเป็นทีเดียวแบบจับจ้าไปเลยครับก็มีการเปลี่ยนตัว drop กันเซ เหตุผลในการเปลี่ยนตัว drop กันเซเพื่อให้มุมกันเซหลังนะครับมันไม่เยื้องอุปกรณ์ในการยกในส่วนของช่วงล่างและล้อยางสำหรับ Fortuner ครับก็ประมาณนี้และคันนี้ก็มีแต่งเพิ่มเติมก็คือใส่ snorkel เป็นของ TJ มันเนี่ยก็คือติดตั้งที่เราเลยเพียบอกเผื่อไปดำน้ำครับผมแล้วก็ใส่กันแคร้งของ ARB บอกเลยว่ากันแคร้ง ARB เป็นกันแคร้งที่ชอบเป็นการส่วนตัวทนและคุ้มค่าเงินที่สุดกล้าพูดอย่างนี้ดีกว่าหมื่นนิดๆอะหมื่นต้นๆแต่บอกเลยว่าเจ้าวีโก้น้อยใส่กันแคร้ง ARB มาต้องมี 3 4 5 ปีแล้วรูน็อตที่คัสซีเนี่ยที่ตัวรถเองอะแบบ รูน็อตบิดไปหมดจนน็อตขาดไปแล้วกันแคร้งก็ยังอยู่เป็นปกติเป็นกันแคร้ง ARB เนี่ยเฟี้ยวสุดใครอยากได้กันแคร้ง ARB shockpoint รับจบนะแต่รุ่นไหนก็สั่งกันเข้ามาได้เพราะว่าตอนนี้เราก็เริ่มสต็อกกันแคร้ง ARB แล้วก็ส่งงานรอๆอีกหนึ่งคัน Fortuner เป็นรถที่ขับสบายเนาะอย่างเรื่องการขับนะความปลอดภัย handling บอกเลยที่สุดแหละ Fortuner โฉมเก่าเนี่ยฝากไว้หนึ่งคันนะครับหล่อๆถ้าชอบฝากกดไลค์ถ้าใช่ฝากกดแชร์ใครจะแต่ง Fortuner แนวนี้ shockpoint รับจบครับตั้งแต่ล้อยางช่วงล่างอยากได้แบบไหนงบประมาณเท่าไหร่โทรมาคุยกับเราอยากใส่อะไรเพิ่มโทรมาคุยกับเราข้อดีข้อเสียจะเล่าให้ฟังหมดครับ จากผลงานการลุยของเรามีผลงานจริงพิมพ์ YouTube ว่า shockpoint หรือวัยรุ่นเที่ยวป่าอยากดูคลิปลุยๆมีคลิปมันๆเยอะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ